สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวแอนบีมเฟมิลี่นะคะ และตอนนี้นะคะ เรามาเที่ยวที่เมืองไอติม
เย
ไอติมให้ญ่หรือว่าไอติมเล็กเนี่ย
ไอติมใหญ่สิ
ไอติมใหญ่มาก
ชอบกินไหมไอติมชอบกินไหม
ค่ะแต่ว่าเราจะเลียยังไงเนี่ย
โอ้ต้องต้องไปเลียด้วยเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ไปกันเล
น่ากินมาก
ย
ขอเต้นแป๊บนึงนะคะเอาผีเลือดเอา
โอ้โห ขึ้นหน้าดูเลย ฮะ มาถึงมาซื้อบัตรกันก่อน ให้พวกเราไปกันเลย น้องบัวนำเลยวัดอุณหภูมิด้วย ถึงไหมถึงไหม
Ready,
โอ้โห ว้าว โอ้โห ระวังด้วย อันนี้อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย
ไอศครีม
โอ้อันนี้เรามาตอนฝนเพิ่งตกไปหมาดๆ วันนี้อากาศดี อากาศดีคือแดดไม่ร้อนฮะ ไม่มีแดด อ่า โอ้โห เราเหมือนหลุดมาอยู่ในอีกเมืองหนึ่งเลยอ่ะ
นี่ไงบัว
เดินได้มันลงได้บัวอย่างงอแง เวอร์เวอร์ ก้าวขาก็ลงแล้วก้าวขา
อ่าเร็ว อ่า โอ้โห
เร็วฝนจะตกอีกแล้ว
มันมีสไลเดอร์ตรงไหนด้วยน้องบัว
นึกถึงนึกถึงปันปันนึกถึงแน่ๆเลยป่ะ
โอ้โห
ปันนึกถึงแน่ๆเลยดิ
สวยไหมน้องบัว
อุ้ย snowman
Oh my god.
ไหน เนยไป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 เล่นสไลเดอร์ เดี๋ยวมันค่อยๆกระดึ๊บมาอย่างนั้นน่ะ กระดึ๊บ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  น่ะ โอ้โห แล้วน้องบัวไปใส่ปีกกระดึ๊บลงมาใหม่ดิ อืม อันนี้เป็นอะไร เหมือนเห็นในเกม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเมืองน้ำแข็งนะฮะ เป็นประติมากรรมน้ำแข็งสวยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสคงได้มาดู เหมาะแก่คนที่ชอบมาถ่ายรูป ไหน ไหนลงมาใหม่ลงมาใหม่ก็ได้มา ลื่นมาดีๆ ดึบกระดึบโอ้ทำไมค่อยๆกระดึบลงมาอย่างนั้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ระวังระวัง
โอ้โหใส่ปีก ไหนบินซิบินได้ปะเนี่ยเป็นตัวอะไรเนี่ย
มีแตงโมด้วยบัว
ไหนเข้ามาไหน อันนี้คืออะไรอ่ะ
บ้าน บ้านขนม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอาแย่
ไปไหน ขึ้นดีๆนะ ไหนเลียตรงไหนหนูกินตรงไหน มันกินไม่ได้ โอ้โห
ยำยำยำ
ผมมีบ่อน้ำด้วยอ่ะ
สวยๆยังไม่ได้ถ่ายรูป
สวยไหมเพื่อนๆอ่ะพูดพูดกับเพื่อนๆหน่อย สวยมากเลย
เอออร่อยมากเลยค่ะสวยด้วยวู้ไอติมมันใหญ่เป็นโทษเธอเลย
โอ้โห ไอติมใหญ่ไปเริ่มเลย ไปไปดูอันต่อไป
โอ้
ระวังล้ม
นี่บ้านอะไรอ่ะ
โอ้มันก็จะเป็นทางเดิน
บ้านสวยมาก โอ้ เอาออกไม่ได้
ออกไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนขนมเค้กใช่ป่ะ
เค้ก ขนมปัง
เหมือนขนมเค้ก
เหงื่อแตกแล้วยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
วิ่งจนเหงื่อแตกนี่ขนาดเรามาวันที่ไม่มีแดดกันนะเนี่ย ถือถือว่าโชคดีมากเลย อันนี้แบบเด็กๆ น่าจะชอบมากเลยฮะ เหนื่อยยัง
ยัง ยัง
เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศโดยรวมฮะ
มีเพลงให้ฟังด้วยทุกคน ว้าว Oh my god
โอ้ ดูฮะ พอมองมุมนี้แล้วแบบ เป็นเมืองเมืองหนึ่งหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะฮะ ค่าบัตรก็ไม่แพงด้วย ผู้ใหญ่ เก้าสิบเก้า บาท วันธรรมดา ไปเลย เด็กๆ ถ้าส่วนสูง ส่วนสูงไม่เกินเท่าไหร่นะ ร้อยเซนหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละฮะ ฟรี ถ้าเกินก็แค่ หกสิบหก บาท หืม ไหนบ้านน้องบัวหลังไหน โอ้เอาเอาปีกขึ้นดีๆหน่อยสิ ปีกจะหลุดแล้วเนี่ย หืม อันนี้มีอะไร
เฮ้ย
อุ้ยมี บ่อน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเครื่องเผา
ไหนเครื่องเผาไหนอันนี้เป็นบ่อน้ำ แต่เล่นไม่ได้นะ
เอฟป๊า
เฮ้ยไปไหนกันวะเนี่ยอ้าวอยู่ข้างบน อ้าวไปอยู่ตรงนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นจุดชมวิวใช่ไหม
จุดชมวิว
จุดชมวิวเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามองลงมาข้างล่างแล้วมันจะเป็นไงบ้าง อ๋อมีบันไดขึ้นโอ้โหบันไดก็จะเป็นเหมือนขนมอะขนมเวเฟอร์ฮะรสช็อกโกแลต โอ้โห
เฮ้ย ตกใจหมด
ไหน ขึ้นไปชมวิวข้างบนสิ
สบายมากเลยใช่ไหม
น้อง น้องบัวลงไหวไหม
ยังไหวอยู่ค่ะ
บอกเพื่อนๆนี้สนุกไหม
สนุกมากจนเหงื่อออก
จนเหงื่อออกเลยเหรอโอ้โหไปไปกันต่อเรา
เดี๋ยวตกเดี๋ยวผ้าตก
วันนี้ใส่ชุดแบล็คพิงค์ด้วยอ่ะ โอ้โห
I never stop to see you cry.
โอ้โหเพลงอะไรเนี่ย
I never listen to your tears and rain.
ไม่มีเพลงก็เต้นได้เนาะ
Oh no.
สุดยอดจริง โอ้ตรงนี้เข้ามาก็จะเป็น
สวยมากเนี่ย
ก้อนขนมเค้ก
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้คืออะไรน้องบัวขนมเค้กใช่ไหม
ขนมเค้ก
ใช่ขนมเค้กปะ
เนี่ยเรายืนถ่ายมุมนี้มันก็จะเห็นหาด
โอ้โหอันนี้ก็จะเห็นไอติมโคนอันเบิ่มเลยอะ
ใช่ ไหม
Oh my god.
บัวถ่ายมุมนี้เห็นไอติมโคนเออมุมนี้สวย
ใช่ปะ
เขาบอกแล้วมันไม่ไหล
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลงกับชอบเปอร์ถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
Summer.
ไงบ้างคะเพื่อนๆสวยไหมคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้วนะสนุกมากเลยเลยเราต้องไปเล่นทะเลต่อด้วย
ฝนจะตกแล้วใช่ไหมสนุกมากเลย ไปทะเลต่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องบัวไม่เหนื่อยเหรอเนี่ย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยสวยไหมข้างหลังสวยไหม
สวยมากไม่เหนื่อยแต่แค่ร้อนนะคะทุกคน
โอ้ อ๋ออุ้ยวันนี้แดดไม่มีด้วยอากาศดีมาก
วันนี้แดดไม่มี
ไปกินไอติมเหมือนตรงมากเลยค่ะ
เหรอน้องบัวชอบไหม
ชอบมาก
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมานะครับผมโอ้สำหรับเด็กๆนี่ชอบมากเลยมาได้นะ
ขอเต้นให้
ที่พัทยานะครับผมค่าเข้าไม่แพงเลย
ขอเต้น
ไหนเต้นเต้นเต้นให้เพื่อนๆดูส่งท้าย โอ้ไม่มีดนตรีก็เต้นได้ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยช่องบัวแอนด์บีม Family นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว
ไปกินไอติมกัน
โอ้อันนี้ร้านไอติมนะเนี่ย
แต่อะไรกินยังเต้นเลย กินอะไรเนี่ย
El booty solo sale de mi traje, no trae panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comerle el equipaje.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba.
อ้าวกินไอติมอะไรเนี่ยเต้นก่อนแล้ว ยังไม่ทันใส่ไอติมก็เลยเต้นก่อนแล้ว
When you come through my way, my body already know how to play. But work it, keep it tight every day.
ไหนอยากกินไอติมอะไรกัน
I fall in love, give a little ooh.